สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกครั้งนะครับ tonwazza เหมือนเดิม วันนี้จะมาแนะนำนักเตะ ที่ผมเคยใช้งานมาในหลายๆเซฟนะ แล้วก็รู้สึกว่ามัน work นะ มันก็ราคาแพงราคาถูกอะไรก็มีนะครับ ก็ไม่ได้แนะนำทั้งเซฟทั้งเกมนะครับ ก็จะแนะนำคร่าวๆเพราะผมก็ไม่ได้ใช้หมดทุกตัวนะ อ่ะโอเค เอาที่ผมเคยใช้ก่อนนะ เดี๋ยวผมขอดูก่อน ตัวแรกเลย อ่า แน่นอน นี่ครับ ตัวนี้ครับ ผมปกติเนี่ยในเลสเตอร์ผมก็ซื้อมานะ ถ้าผมจำไม่ผิดนี่ ผมซื้อมา สิบสี่เองครับ แต่เซฟในแมนยูผมซื้อมาตั้งสิบอ่า สิบเจ็ด อ่า ผมเล่นอีกเซฟหนึ่งอ่ะ สิบเจ็ด นี่ สิบสี่ครับ ก็ฟอร์มก็ เจ็ดจุดศูนย์สาม ก็โอเคนะครับ ผม ผมซื้อมา มันจะเล่นพวกกลาง กลางรับอะไรเงี้ยดี นะครับ เป็น wonderkid เห็นปะ มีบุคลิกค่อนข้างทะเยอทะยานนะครับ เราไปดูรายงานจากโค้ชกัน อ่า มีความคงเส้นคงวานะ ผมว่าพวกเนี้ย น่าจะเป็นส่วนสำคัญของการเลือกนักเตะเลย อย่างหนึ่งตัวหนึ่งนะก็เล่นได้ อ่า ไปดูตำแหน่งกันดีกว่า ตำแหน่งที่เล่นได้นะ ก็เล่นกองกลางกับกองกลางตัวรับได้นะ แต่กลางตัวรับจะเป็นธรรมชาติ ในส่วนในทีมที่ผมก็เล่นเอากลางรับนะ โอเค ตัวแรก ตัวนี้นะ เทียโก้เมียมั้ง ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยแล้วกัน ผมซื้อมา สิบสี่ ตอนนี้ ยี่สิบสอง ละ เห็นไหม ยี่สิบสอง ล้านละ ไปรวดเร็ว อ่ะ ตัวที่สอง ตัวโปรดผมเลย แต่มันทิ้งผมไปรับเมียมาลิกแล้วครับ เร็วมากครับ เบลโอมโบโลนะครับ เราก็คงได้เห็นเขาในยูโรนะครับ ก็เป็นทีมชาติสวิตนะครับ ก็ได้ลงมาเล่นบ้างนะ ก็ยังอายุน้อยนะ ก็เซฟผมก็ยังอายุยี่สิบเอง อ่ะ มาดูว่านี่ครับ ผมซื้อมา สิบเจ็ดจุดห้า ล้านเอง เซฟแมนยูตั้ง ยี่สิบเอ็ด โอเค ก็ซื้อมานะครับ ก็นี่ซื้อมาเมื่อครึ่งฤดูกาลที่แล้วมั้ง ก็ลงไป สิบเจ็ด นัด ก็จัดไป เก้า ลูก จ่าย สอง แล้วก็เป็น man of the match สาม นัด ฟอร์มดีมากครับ ดีจริงๆ ผมว่าเป็นนักเตะที่ดีมากๆคนหนึ่งเลย อ่า พี เอ เขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นะ นี่ผมส่องมาไว้ อ่า ไปดูเขาว่าเขาเล่นตำแหน่งอะไรได้บ้างนะครับ อ่า แล้วก็เล่นกองหน้าได้ แล้วก็เล่น อ่า หน้า อ่า กลางตัวรุกได้ แล้วก็กลางตัวรุกทางขวา ซ้ายก็พอจะเล่นได้ กลางก็พอเล่นได้ ทางขวากลางขวาก็เล่นได้นะครับ กลางซ้ายก็พอจะเล่นก็ไม่เล่นไม่ได้ดีเท่าไหร่ กลางรับก็พอจะเล่นได้ ปกตินะผมก็จะเอาไปเล่นเนี่ยแหละครับ ตามตามตำแหน่งเนี่ย ก็สลับสลับเอา แล้วแต่ว่า มันมีตำแหน่งไหนขาดอยู่นะ อ่าเอาไปดูว่า อันนี้ก็ค่าพลังนะครับ เร็วมากดูดิครับ แข็งแกร่ง โอ้โห ไหวพริบดี เลี้ยงบอลดี คือดีมากๆอ่ะ ดูดิ ยี่สิบเก้าล้านละ ผมขายไป สามสิบเก้าล้านนะ ไม่ได้อยากขายหรอก แต่ประธานสโมสรอยู่ดีมันก็ขายไปเองอ่ะ โคตรเซ็งเลย ดูครับ เนี่ยดีมากเลยนะครับเนี่ย เวลเวลี่ มีความเข้าใจในภาษาเต็มรูปแบบ ถนัดการเล่นตำแหน่งอื่นอย่างเป็นธรรมชาติ โอ้ เยอะครับ สปีด ความเร็ว จัดจ้าน มีความเส้นเส้นคงวา <laughs> อันนี้ก็คือมันเป็นไม่สนใส่กลับมาสโมสรผมนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ดีจริงๆครับ ตัวนี้ใครคือพยายามซื้อครับ พยายามซื้อให้ได้ ถ้าเป็นทีมใหญ่มันไม่ย้ายหนีหรอก แต่ทีมผมมันไม่ได้เล่นยูฟ่าไง มันก็เลยย้ายหนีผมไป โอเค ตัวต่อไปครับ ตัวนี้ผมชอบมากๆครับ ตอนผมเล่นแมนยู แม่งยิงแบบ มันเล่นตรงกลางอะตรงกลางหรือกลางรุกอะไรเงี้ย โอ้โห เล่นโคตรดีอะมาต้านี่แทบจะบินเลย นี่ครับตัวนี้ครับ คอลัมกิบบินครับ ของแมนยู มันไม่ได้เล่นทีมชุดใหญ่นะ คือแมนยูไม่ให้โอกาสมันอะคือผมเนี่ยชอบมากตัวนี้เนี่ย ดูเลี้ยงบอลได้ดี ฟรีคิกดี เทคนิคดีนะครับเนี่ย ไหวพริบก็ปั้นเกมอะไรเงี้ย ดุดัน คือเอามาปั้นได้ครับตัวเนี้ย อยากอยากให้ทุกคนจะอ่าใครที่เล่นทีมเล็กอะไรเงี้ย ลองลองยืมหรือซื้อมาปั้นดู ผมว่าคุ้มมากๆ หรือใครที่เล่นทีมใหญ่เนี่ยซื้อตัวเนี้ยมาแล้วมาปั้น ผมสนับสนุนมากๆ ส่วนเอามาเล่นกลางรุกอะผมว่าคิดว่าเขาเล่นดีที่สุดละ กลางรุกกับตรงกลางอะไรเงี้ยแนะนำกลางรุกมากกว่า โอเคนะ คอลัมกิบบอนกิบบินนะ รายงานไม่มีนะ เพราะว่าผมไม่ได้ส่งไป โอเค ตัวนี้ก็ไม่อยู่ที่ผมผมผมไม่ซื้อมานะ เพราะว่าแมนยูมันขายแพงนะ ยังไม่มีตังค์ โอเค ตัวต่อไปครับพลาดไม่ได้เลยตัวนี้ครับ ผมชอบมากอีกตัวหนึ่ง มันเล่นปีกโคตรเจ๋งอะตัวนี้แมนยูซื้อไปนะครับผมเซฟนี้ผมซื้อไม่ทัน มันตัดหน้าไปก่อน ดูดิ โคตรโหดอะดูดิ โอ้โหโหดจริง โหดจริง บอกเลย เอ่อ เราไปดูความสามารถแล้วโห ดู เลี้ยงบอลสิบหก เปิดข้างแล้วดีหมดอะตอนเนี้ย จริงๆครับ เทคนิคยอดเลยไหวพริบ อือหือ คือแม่งโคตรดีอะครับ นี่ดีตรงกระโดดอย่างเดียว ดูดินิสัยการเล่นวิ่งหาช่องว่างพยายามเติมบอลทำประตูง่ายยิงในทิศทาง ดีจริงๆครับผม ใครมีตังค์มีอะไรซื้อเถอะครับตัวเนี้ย ผมเล่นเลสเตอร์ซื้อไม่ได้นะครับ มันแพงดูดิ สามสิบสองแล้วอะ โคตรแพงอะ แมนยูได้ฟรีด้วยนะครับเนี่ย โอ้โห สุดยอดจริง โอเค ตัวนี้นะ ใครอยากได้ปีกดีๆ จัดไปครับตัวนี้ ไม่ผิดหวังแน่นอน ตัวต่อไปเจมส์วาร์ดพอร์ตพาวอะไรสักอย่างนะ โอเค อันนี้ก็เป็นนักเตะ น่าจะเป็นนักเตะอังกฤษได้ด้วยนะ โควตานักเตะอังกฤษ ก็ถือว่า เออถือว่าผมเคยเอาไปเล่นซื้อมาเล่นนะ เล่นซื้อมาเล่นอยู่สี่ปีมั้ง ก็ฟอร์มอยู่ราว เจ็ดจุดสี่ เจ็ดจุดสี่ ก็โอเคครับ ก็เล่นได้ครับ แต่ผมรู้สึก อืม ผมรู้สึกว่ามีคนที่เล่นได้ดีกว่าเขา แต่เขาก็เล่นได้นะ เล่นได้ดี ดีๆใน ในทีเดียว เนี่ยเขาก็เล่นพอจะได้อยู่ อันนี้อยู่เซาแธมป์ตัน แล้วก็สเปอร์ซื้อมา เล่นได้โอเคครับ ตำแหน่งก็เล่นได้เยอะมา จับฉ่ายดี ก็เล่นแถวๆนี้ได้เยอะ อ่า ดูดิ มุ่งมั่นอะไรพวกนี้ ปั้นเกมขยัน คือถือว่าใช้ได้เลยครับ สำหรับเขาจะ เอ่อ ด้อยด้านกายภาพนะก็ไปปั้นด้านกายภาพนิดหนึ่งก็คือ เอาไปฝึก ฝึกด้านกายภาพหน่อย เอ่อ รายงาน อ่ะ มีความสนใจจะมาที่ อ๋อ อยากจะย้ายมาทีมผมด้วย ไม่มีตังค์แล้วล่ะ <laughs> เอ่อ ก็โอเคนะครับเนี่ย นี่ครับจะได้โควต้านักเตะอังกฤษด้วยนะ อืม โอเค โอเคนะ ตัวต่อไปครับ นี่ตัวนี้เลย ปีกจี๊ดอีกตัวหนึ่งครับ ผมเพิ่งได้มาครับ สุดยอด ดูดิ ดูค่าพลังก่อนครับ ด้านกายภาพใช้ได้เลย ความเร็ว ด้านความเร็วนี่จี๊ดมาก เปิดข้างนะ มาแทนเอมโบโลได้เลยครับตัวนี้ แทนเอมโบโลแทนไอซีวีอะไรนั่นน่ะ เออ ได้เลย ไม่พลาด ไม่พลาด โลซาโน่นะครับ อาเจน ทีมชาติ เอ้ย ทีมชาติเม็กซิโกอ่ะ อ่า เม็กซิโก เม็กซิโก อ่า ใช้ได้ครับ เจ๋งมาก เราไปดูรายงานกัน ดูดิ โคตรนักเตะระดับบาเคพรีเมียร์ลีก เนี่ย โคตรนักเตะเลยนะผมบอกแล้ว แม่งเจ๋งมากครับ สนุกสนานกับการเล่นเกมใหญ่นะครับ นี่เจอเกมใหญ่ซัดแน่นอน เชื่อผม ความคงเส้นคงวาของฟอร์มครับ ใช้ได้เลย แล้วก็เอ่อค่อนข้างไวต่อการได้รับบาดเจ็บนะ ก็คือมีปัญหาด้าน เอ่อด้านการบาดเจ็บอะไรพวกนี้นะ ง่ายๆนิดนึง อ่า นี่ดูดิ เกือบห้าดาวครับผม อืมไหนลองเปลี่ยนคนวิเคราะห์ดิ ก็เหมือนกันครับ เหมือนกัน โอเคนะ ตัวนี้ อย่าลืมครับอย่าพลาดซื้อมาใช้กัน ดูดิก่อนก่อนมาก่อนมาทีมผมไม่มีค่าตัวดูดิโคตรเจ๋งอะ เทปอื่นก็น่าจะย้ายมาไม่มีค่าตัวนั่นแหละผมว่านะ โอเค ตัวสุดท้ายผมจะแนะนำนะ สำหรับคลิปนี้นะ เดี๋ยวไว้ผมใช้อะไรเพิ่มแล้วผมมาแนะนำเพิ่ม ตัวนี้ดานิเอลอามาเทอะไรสักอย่างอามาเท อามาที่อะไรก็เออจัดกันไปนะ โอเค ตัวนี้เป็นกองหลังครับ พี เอ เขาแค่ร้อยห้าสิบนะครับ แต่ความสามารถก็ไม่ธรรมดาดูครับ กบตัวเอ้ยแย่งบอลเอ้ยขยัน ความมุ่งมั่นดูเยือกเย็นดุดัน พละกำลังแข็งแกร่งอะไร คือ จัดว่า เอ่อ โหดอยู่ครับว่าโหดเลยทีเดียวก็ธรรมชาติก็จะเล่นกลางรับกับกลางนะ แต่ผมเอามาเล่นหลังซะบ่อย หลังกับกลางรับ ก็เล่นได้ครับ เล่นได้ใช้ได้เลย ไปดูในส่วนของรายงานจากโค้ชนะ ก็เล่นได้ดีนะครับ เล่นได้ดี กู๊ด player นะ สนุกสนานกับการเล่นเกมใหญ่ด้วยครับ มีความคงเส้นคงวา ผมว่านักเตะเราจะซื้อตัวเนี่ย เราต้องดูว่าเขามีความคงเส้นคงวาแค่ไหนนะครับเพราะบางทีฟอร์มมันหลุดก็ลุยเลยอ่ะ นี่มาดูฟอร์มครับ ผมซื้อมาแปดล้าน ก็เล่น ในระดับเจ็ดนะครับก็ถือว่าแจ่มเลยทีเดียวเจ็ดโอเคครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ก็ลองมาซื้อใช้กันดูนะครับ อ่า เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้ก็แนะนำประมาณเท่านี้แหละครับ ก็เอ่อเดี๋ยวถ้าผมมีตัวแนะนำเพิ่มอะไรแล้วก็จะมาแนะนำเพิ่มนะ คือบางตัวที่ผมใช้อยู่เนี่ยอย่างเงี้ย มันก็ คือบางตัวมันก็ เนี่ยอย่างเงี้ยร้อยเก้าแปดอ่ะมันก็เป็นเป็นตัวที่ปั้นขึ้นมาคือตัวที่เกมเขา create ขึ้นมาใหม่ หลังจากเล่นไปแล้วเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะไม่มีใน save คนอื่นนะครับ มันก็ผมก็แนะนำไม่ได้ตัวพวกนี้ อ่า แนะนำไปเอาใช้ Genie Scout เอานะ อ่า แล้วก็ ก็มีแค่นี้แล้วครับ save เอ่อสำหรับคลิปนี้ก็ ถูกใจก็อย่าลืมกดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ ก็เดี๋ยวมีอะไรจะมาแนะนำเพิ่มเติมคราวหลังแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ